ออบอกเลยนะคะวุาเด็ดมากๆเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีคับยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคบเข้าสู่ช่วงข่าวสั้นจอนซึ่งวันนี้นะคะเพื่อนๆอยู่กับแน่นในงานแถลงข่าวของละครเวทีมนรักเพลงสวรรค์นะคบซึ่งจะเป็นไงกเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า บนนก็อยู่กับประแจวุทธยารอพันธพบูลนะคบซึ่งเป็นผู้กับในครั้งนี้ด้วยครับสวัสดีครับถ้จะถามว่าละครเวทีเรื่องนี้นะคบมีเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับจริงๆแล้วละครเวทีเรื่องมนตร์รักเพลงสวัสค์นะเป็นละครเพลงที่ ผู้คนรู้จักมามากกว่า50ปีแล้วโดยเฉพาะในเวอร์ชันที่เป็นหนังเรื่องมนตรกเพลงสวรรค์ที่เล่นโดยจูเลียนดูกับคริสโตเฟอร์พลัมเมอร์เนี่ยเป็นที่ประทับใจกับคนดูมานานนบ50ปีคิดดูสิว่าตอนที่ไปดูครั้งแรกอายุ10ปวัวไปไหเพราะฉะนั้นเนื้อเรื่องมันก็เป็นเนื้อเรื่องที่สนุกสนานเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหนึ่งซึ่งไม่มีแม่แต่ว่ามีคุณพ่อและลูกๆเจคนแล้วก็จะต้องมาเจอกับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเด็ก คนใหม่ซึ่งมาจากออสำนักนางชีแล้วก็พี่เลี้ยงคนนี้แหละที่มาทําให้ชีวิตของครอบครัวนี้เปลี่ยนไปแล้วก็ทําให้เด็กๆได้รู้จากความรักของแม่ว่าเป็นยังไงครับซึ่งละครเวทีนี้นะคบยากกว่าละครทีวีไงคบยากเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นการกระทําสดๆเดี๋ยวนั้นไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงการแสดงหรือว่าหรือว่าการเต้น คือจะไม่มีการคัดเทคทุกคนจะได้ยินเสียงจริงๆที่เราร้องกับดนตรีจริงๆแล้วก็การแสดงที่เกิดขึ้นบน,นเวทีจริงๆเพื่อนคะตอนนี้นะคะนั่ก็อยู่กับคุณดาวพอรุทัยนาลงเดชนะคะเป็นผู้จัดละครเวทีครั้งนี้ครับสวัสดีครับ่ะ,ะจะถามว่าคุณดาวตื่นเต้นไหมครับกับละครเวทีครั้งนี้ครับก,ก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าก็ใกล้เข้ามาแล้วแล้วก็แต่ไงเราก็ต้องเตรียมความพ้อมให้ดีที่สุดนะคะพร้อมกับคุณผู้ชมที่ท,ที่ตั้งหน้าตั้งตาม,มาดูเรา จริงๆคุณแม่เนี่ยค่ะเป็นคนเปิดละครเรื่องนี้ให้ดูตั้งแต่ตัวเองอายุห้าขวบแล้วก็ดูมาตลอดดูเป็นร้อยรอบอน,นะคะแล้วพอพี่ได้มีโอกาสทำงานด้านเพลงมาก็เกือบสิบปีแล้วก็มีโอกาสได้ทำละครในช่องสามก็นึกว่าเออวันหนึ่งเราเราทำทั้งสองอย่างนี้น่าจะทำอะไรที่มันเป็นเอาสองอย่าง,งประกอบเข้าด้วยกันก็เลยนึกถึงละครเวทีแล้วก็ละครเรื่องแรกที่นึกถึงก็คือเดซาว์ูส ครับตอนนี้นะครับนั่นก็อยู่กับพี่ชายชาตรีโยดมแล้วก็พี่วิกกี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเราจะถามความรู้สึกพี่ชายกับพี่วิกกี้นะครับว่าได้มีความรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มารับบทจริงทีแล้วตอนแรกก็ประหม่าอยู่เหมือนกันนะกลัวกลัวเจอเด็กๆ็กเด็กดื้อเนี่ยจะเจอเยอะมากแต่ก็เด็กไม่ดื้อเท่าไหร่จริงๆแล้วเด็กน่ารักมากเก่งมากแต่มีความสุขครับจริงๆแล้วมีความสุขที่ได้ได้มาเล่นละครเวทีเพราะว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่รักมากชอบที่จะทํามาก กับน้องเฟรียดและเทนเนอร์ใช่ไหมค,ครับค่ะแล้วเฟรยดและบทเป็นอะไรครับเป็นน้องเล็กสุดที่ชื่อว่าเกรเทลค่ะแล้วเกรเทลเขาเป็นคนไงครับก็เป็นคนที่อยาบมีแม่ค่ะเพราะแม่เสียชีวิตไปตั้งนานแล้วแล้วก็เจอพี่เลี้ยงคนไหนก็จะชอบหมดค่ะและนี่นะคบก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดนะคบของงานแถลงข่าวละครเวทีมนรับเพลงสวรรค์ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคบสนใจที่จะชมละครเวทีเรื่องนี้นะคบสามารถจองตั๋วได้ในวันนี้เลย ส่วนร่วมในการแสดงครั้งนี้ด้วยนะครับยังไงเพื่อนๆอย่าลืมมาให้กาลังใจแน่นด้วยนะคบสำหรับว,วันนี้นะขอตัวราไปก่อนแล้วนะคบแน่นสันช่ยรยงานโอ้ขอบคุณผู้สื่อข่าวจิ๋วพสนามากๆเลยนะคะที่ไปสั่นจอนเอาข่าวดีๆมาให้พวกเราได้ดูกันใช่แล้วครับและช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงสำหรับเด็กอยากรู้อยากเห็นในช่วงอยากรู้อยากเห็น และอยากรู้อยากเห็นวันนี้นะคะ,ะก็มีคําถามจากน้องอ้อมสินที่ถามมาว่าทําไมลูกโป่งจึงต้องใช้ลมเป่าให้มันพองออน่าคิดนะดิใช้อย่างอื่นเป่าได้ไหมอะ่ะใช่รคร่ะน,นะคะเราไปดูกันเลยดีไหมดูลเลยดิครับดูค่ะอยารู้อยากเห็นลูกโป่ง เป็นของเล่นที่เด็กๆชื่นชอบเพราะราคาไม่แพงและเล่นสนุกได้ง่ายเวลาที่เล่นลูกโป่งเราต้องทําให้มันโป่งพองก่อนซึ่งวิธีที่ง่ายที่สุดและไม่เสียเงินเลยก็คือเป่าลมเข้าไปด้วยตัวเองลมที่เข้าไปในลูกโป่งจะดันให้ลูกโป่งขยายตัวออกและเมื่อลูกโป่งขยายตัวใหญ่พอเราก็จะรัดปิดปากกักขังลมไว้ข้างในลูกโป่งก็จะกลายเป็นลูกบอลเบาๆที่เราจะเอาไปโยนเล่นหรือเตะเล่นก็ได้ นอกจากใช้ลมของเราเองเรายังสามารถใช้แก๊สที่มีน้ำหนักเบาอย่างไฮโดรเจนหรือฮีเลียมอัดเข้าไปในลูกโปง่งนอกจากลูกโป่งจะพองแล้วก็จะเบาจนลอยได้ด้วยหรือที่เราเรียกว่าลูกโป่งสวรรค์ที่จะมีแจกหรือขายให้กับเด็กๆตามงานเรื่องเริงต่างๆนอกจากนี้เรายังสามารถใช้น้ำอัดเข้าไปในลูกโปง่งทำให้เป็นลูกบอลน้ำที่ใช้โยนกันอย่างสนุกสนาน เป็นเครื่องเล่นสนุกๆของเด็กๆในหน้าร้อนแต่การเล่นลูกบอลน้ำต้องระวังอันตรายจากการลื่นล้มและควรเล่นกันนอกบ้านจะได้ไม่เลอะเทอะจนโดนคุณพ่อคุณแม่ดูเอานะครับโอ้โหตอนนี้นะคบน้องออมสินก็ได้รับคำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะคะ่ค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆ่นไหนนะคะที่ยังอยากรู้อยากเห็นเรื่องอื่นนะครับก็อย่าลืมส่งกันมาได้เลยนะคะที่ w w w f a c e b o o k c o m u n และถ้าคำถามของน้องๆคนไหนนะครับที่พวกเรานำหาคำตอบก็จะได้รับหนังสือดีๆมาน้องออมสินเลยค่ะใช่แล้วค่ะและช่วงหน้าช่วงเปิดโลกเราพวเราอยู่เจอกันค่ะเจอกันครับ